4เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนรู้จัก การทำงานเป็นหมู่คณะ
ตอนนี้ท่านประธานกำลัง
5เพื่อผ่อนคลายความตึงเครียดจากการ
กล่าวเปิดพิธีนะคะการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนานะคะ
ศึกษาทางวิชาการในห้องเรียน
ในวันที่ 22 พฤศจิกายน 2564 นะคะ
6เพื่อคัดเลือก นักกีฬา ไปแข่งขันในระดับต่างๆต่อไป
ใส่เสื้อสีเหลืองนี่จะเป็นบรรดาคณะอาจารย์นะคะบุคลากรในโรงเรียนนะคะ
การจัดการแข่งขันในครั้งนี้
ยายจินก็จะจับภาพให้ดูนะคะ
จัดให้มีการแข่งขัน
เท่าที่ทำ
กีฬาได้แก่ทั้งกีฬาประเภทลู่และประเภทลาน การกิจกรรมครั้งนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ อาทิ 1 สถานีตำรวจภูธรอำเภอเชียงกลาง อนุเคราะห์รถนำขบวนและเจ้าหน้าที่ตำรวจรักษาการ 2. โรงพยาบาลเชียงกลาง ได้ให้ความอนุเคราะห์เจ้าหน้าที่ ปฐมพยาบาล 3. สาธารณสุขอำเภอเชียงกลาง ได้อนุเคราะห์ในการดูแลสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 4. อำเภอเชียงกลางได้อนุเคราะห์ดูแลความสงบเรียบร้อยทั่วไป นอกจากนี้ยังได้รับความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างดีจากคณะกรรมการดำเนินงานทุกฝ่ายและในภาคเอกชน คณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณทุกส่วนงานดังกล่าวไว้เป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้ว ข้าพเจ้าขอเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาหามนกยูงเกมของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนาประจำปี 2564 ต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
ท่านประธาน การแข่งขันกีฬา ภายใน การประชาพัฒนา ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการ คณะกรรมการ ครู มีเกียรติตลอด จนนักผล การแข่งขันกีฬา การแข่งขันกีฬานับเป็นกิจกรรมยอดนิยมที่หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนใช้เป็นกุศโลบายในการบริหารจัดการ หรือเป็นสื่อเพื่อให้เกิดความรักความสามัคคี และวัตถุประสงค์อื่นๆ ทั้งนี้เพราะการเล่นกีฬา นอกผู้เล่น มีสุขภาพพลังจิตที่แข็งแรงสมบูรณ์แล้วยังสามารถสร้างสุขภาพจิตที่ดีทำให้ผู้เล่นสามารถดำรงตนให้อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ดังคำกล่าวที่ว่า กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ตัดทอนกิเลสทำคนให้เป็นคน และการแข่งขันกีฬาจะต้องเข้าใจปรัชญาของการแข่งขันกีฬา คือรู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย เพราะถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว แทนที่จะเล่นกีฬาจะเป็นประโยชน์เพียงอย่างเดียว หากก่อให้เกิดโทษตามมาด้วย เช่น การก่อทะเลาะวิวาท การพนันขันต่อ หรือแม้แต่การสร้างความเสื่อมเสียไว้สู่ตนเอง ครอบครัว สถาบันการศึกษา และประเทศชาติ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอให้นักกีฬาทุกคน พึงตระหนักถึงผลที่เกิดตามมาหลังจากการแข่งขัน
ก็ชมภาพรวมๆกันไปนะคะ ตอนนี้ประธานท่านกำลังเปิดพิธีนะคะ
หรือหลังจากการกระทำใดๆในระหว่างการแข่งขัน
ยายจินก็จับกล้องอยู่ห่างๆนะคะเพราะว่า
ทั้งนี้เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองและส่วนรวม
คนมันเยอะมันร้อนด้วย
ข้าพเจ้าขออวยพรให้การจัดการแข่งขันในครั้งนี้ ประสบความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์
น้องๆเขาก็มีความตั้งใจนะคะในการจัดสรรให้เราได้รับชมนะคะ
และเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว
แต่ละสี
ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน
จัดเต็มมาเลยนะคะ
หางนกยูงเกมของโรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา ประจำปีการศึกษา 2564 ณ บัด ขอบคุณครับ
สวยงามนะคะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีได้ร่ายฟ้อนเพื่อทำการเปิดการแข่งขันนะครับขอเรียนเชิญครับ
ยายจินซูมเอานะคะ เพราะว่า อากาศมันแดดมันร้อนด้วยนะคะยายจินซูมนะคะ น้องๆเขาก็ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวยายจินจะซูมไปดูตรงกลางตรงโน้นนะคะ สีฟ้า สีฟ้าเขาอยู่ข้างหลังนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแอบส่องเขานะคะ ข้างหลังโน้นนะคะ นี่ยายจินซูมมาแล้วนะคะ เพลงกราวกีฬาก็จัดมาแล้วนะคะ น้องๆสีฟ้านะคะเราจับได้มุมสีฟ้านะคะ มีสีชมพูด้วยนะคะ สีชมพูรู้สึกจะอยู่มุมโน้นนะคะเดี๋ยวเราส่องกล้องไปก่อน นะชมพูตรงนั้นนะคะ สีชมพู สีชมพูนะคะ อันนี้คือสีชมพูนะคะ
มายืนตรงที่หน้า
ชมพู
กรีฑานะครับ ข้างล่างนะครับยืนข้างล่างจะได้
สีฟ้า สีฟ้าคือมุมนี้นะคะ อยู่ข้างหลังนนอีกนะคะสีฟ้า
วิ่งคบเพลิงเข้าสู่สนามนะครับ
เราจับภาพได้แต่ตรงข้างๆนะคะเพราะว่า จะมีป้ายเวอร์วังมันบังข้างหน้าด้วยนะคะ
ประวัตินักกีฬาวิ่งคบเพลิง นายวิเนศ อินธรรมเกิดเมื่อวันที่ 29 มีนาคม พุทธศักราช 2546 ปัจจุบันอายุ 18 ปี บิดาชื่อนายณัฐพงษ์อินธรรมมารดาชื่อนางอารีศรีปากเพาะ ประวัติด้านการศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จากโรงเรียนบ้านสมกตำบลเชียงกลางอำเภอเชียงกลางจังหวัดน่าน ปัจจุบันกำลังศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 โรงเรียนเชียงกลางประชาพัฒนา
อันนั้นสีชมพูนะคะสวยนะคะ ชุดเขานะคะ สีชมพูนะคะ สีชมพูนะคะ
อายุไม่เกิน 14 ปีชาย เข้าร่วมการแข่งขันกรีฑามัธยมศึกษาน่านเกม
ว่าได้ แม่มัน
รับรางวัลรองชนะเลิศในการแข่งขันกีฬา
เอากะกี่ชุด
รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชาย เข้าร่วมการแข่งขัน
โอ้ยำโทรหา
มัธยมศึกษา
ยำโทรหาเนี่ย
จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันกีฬากระโดดไกลรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชาย
ชุดสีชมพูนะคะ ชุดสีฟ้าเนี่ยเขาบังไปนะคะ เนี่ยตรงนี้นะคะยายจินเห็นแต่ปีกไม่เห็นหน้านะคะ สงสัยเขากันฝ้านะคะบังฝ้ามา แดดส่องหน้าเขานะคะ อันนี้ชุดสีแดงนะคะสวยงามแต่สีชมพูนะคะตรงนี้ สีชมพูนะคะมีหางยาวๆนะคะ สีชมพูนะคะ
2ในการแข่งขันกีฬากระโดดสูง
สีแดงจะอยู่ตรงโน้นนะคะ สีแดงเดี๋ยวก่อน
เข้าร่วม
อันนี้ชมพู
มัธยมศึกษา
สีแดงจะอยู่ตรงนี้นะคะ สีแดงนะคะ
ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2ในการแข่งขันกีฬา
สีแดงนะคะ สีม่วงจะอยู่ไกลหน่อยนะคะยายจินซูมให้ดูนะคะ
กระโดดไกล รุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีชาย คติประจำใจ
สีม่วง
อย่าดูถูกตัวเองเพราะยังไม่ได้เริ่มทำ
สีแดงนะคะ แล้วก็ชมพู แล้วก็สีฟ้านะคะ สวยงามนะคะ ฟ้าไม่เห็นหน้าเลยนะคะ ยายจินก็ เนี่ยจับกล้องได้แค่นี้นะคะ อันนั้นสีแดงนะคะ ชุดเขารู้สึกจะเป็นชนเผ่านะคะ สวยงาม สีม่วงก็อยู่ตรงโน้นนะคะ มืดๆหน่อยนะคะ ม่วงเข้มเข้ม สีแดงแล้วก็สีชมพูแล้วก็ สีฟ้า สีนะคะ ข้างหลังเขาก็มี ตัว leader นะคะ สีชมพู ชัดเจนนะคะ
ปีพุทธศักราช 2559 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬามัธยมศึกษา น่านเกม จังหวัดน่าน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 ในการแข่งขันกีฬากระโดดสูงรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีชาย เข้าร่วมการ
เขาจัดได้สวยงามมากเลยนะคะ ยายจินก็ชอบนะ ชอบมาลุ้นต่อ เดี๋ยวว่ากีฬาเขาจะเป็นยังไง เรามาดูลีดเขา จะมี action ประมาณไหนนะคะ เพราะว่า เราก็มาแอบส่องดูเขาก่อนนะคะ คนมันเยอะนะคะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศในการแข่งขัน
เดี๋ยวยายจินต้องขออนุญาตจบคลิปประมาณนี้ไว้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไปชมคลิปหน้าต่อไปนะคะโอ้ยมีม้าด้วย เดี๋ยวจบคลิปตรงม้านี่นะคะ มีม้าด้วยยายจินจะจบคลิปตรงม้านะคะ โอ้ม้าสวยงามนะคะ
คติประจำใจฝันให้ไกลไปให้ถึงจงทำ
นะจบคลิปด้วย นะคะ น้องเขาวิ่งมาเดี๋ยวก่อน จบคลิปด้วยม้านี่ตรงนี้ดีกว่าเนาะ บ๊ายบายก่อนนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ เอาม้าอาชาในนะคะ